กลับมาพบกับการอธิบายเกมระดับสุดยอดเซียนนะครับ หมากขาวท่านอาจารย์บุญสืบแซ่เฮงนะครับหรือเซียนเหว่งพบกับหมากแดงนะครับท่านอาจารย์เบิ้มบางใหญ่นะครับผมเกมนี้จะสนุกสนานตื่นเต้นขนาดไหนเราไปรับชมกันครับผม อาจารย์บุญสืบเปิดหมากตัวแรกนะครับด้วยโคนคอ2ขึ้นมา อาจารย์เบิ้มนะครับตั้งรับด้วยเบี้ยฉอ6ไปฉอ5อาจารย์บุญสืบขึ้นม้างอ2ครับ อาจารย์เบิ้มขึ้นม้านะครับฉอ6อาจารย์บุญสืบขึ้นเม็ดฉอ2อาจารย์เบิ้มเดินเบี้ยจอ6ไปจอ5อาจารย์บุญสืบขึ้นเป็นม้าเทียมนะครับ อาจารย์เบิ้มนะครับลำเลียงโคนขึ้นไปที่งอ7อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยชอ3ขึ้นมาชอ4อาจารย์เบิ้มขึ้นโคนนะครับจอ6อาจารย์บุญสืบขึ้นเม็ดชอช้าง3อาจารย์เบิ้มขึ้นโคนชอ7ครับ อาจารย์บุญสืบขึ้นโคนชอ2หมากขาวเปิดหมากในรูปของม้าเทียมนอกแบบนะครับ อาจารย์เบิ้มนะครับขึ้นม้างองู7เป็นม้าโยงซ้ายโคนผูกโคน อาจารย์บุญสืบนะครับแปรขบวนด้วยเม็ดก้าวร้าวนะครับขึ้นมาที่ยอ4อาจารย์เบิ้มนะครับมองเห็นว่าหมากขาวจะเดินเบี้ยไล่ม้านะครับอาจารย์เบิ้มจึงแก้หมากด้วยการนำม้านะครับไปที่งอ5อาจารย์บุญสืบนะครับเดินเบี้ยไล่ อาจารย์เบิ้มถอยม้ากลับมานะครับที่คอ7อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยฉอ3ขึ้นมาฉอ4อาจารย์เบิ้มเดินเบี้ยขอ6ไปขอ5อาจารย์บุญสืบถอยเม็ดกลับไปนะครับชอช้าง3อาจารย์เบิ้มเดินเบี้ยก6ไปก5เป็นเบี้ยคู่ริม อาจารย์บุญสืบนะครับแปรขบวนด้วยการใช้เบี้ยฉอ4นะครับกินตัดเบี้ยจอ5ของหมากแดง อาจารย์เบิ้มใช้เบี้ยกินขึ้นไปเพื่อรักษาเบี้ยคู่กลางนะครับ อาจารย์บุญสืบใช้เบี้ยชอ4กินตัดเบี้ยฉอ5ของหมากแดง อาจารย์เบิ้มใช้เบี้ยกินขึ้นไปนะครับเป็นเบี้ยคู่ อาจารย์บุญสืบเดินเบี้ยงอ3ขึ้นมางอ4เป็นเบี้ยคู่กลางนะครับ อาจารย์เบิ้มเดินโคนนะครับขึ้นไปที่ฉอ6ตั้งรับ อาจารย์บุญสืบเดินโคนขึ้นมาฉอ3อาจารย์เบิ้มนะครับลำเลียงเม็ดขึ้นไปจอ7อาจารย์บุญสืบนะครับกินตัดเบี้ยที่จอ5เพื่อลำเลียงเม็ดขึ้นมาบุก จังหวะนี้อาจารย์เบิ้มใช้โคนนะครับที่ฉอ6กินขึ้นไป อาจารย์บุญสืบลำเลียงเม็ดขึ้นมาบุกครับ อาจารย์เบิ้มนะครับตัดสินใจถอยโคนมาที่งอ6อาจารย์บุญสืบนะครับลำเลียงม้าบุกขึ้นมาที่งอ4จับกินเบี้ยนะครับที่คอ6อาจารย์เบิ้มนะครับตัดสินใจนำเรือขึ้นไปที่กอ6ผูกเบี้ย อาจารย์บุญสืบลำเลียงโคนขึ้นมางอ3ครับ อาจารย์เบิ้มเดินโคนขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์บุญสืบถอยม้าลงไปที่จอ2อาจารย์เบิ้มนะครับเดินเบี้ยขอ5ไปขอ4อาจารย์บุญสืบปิดศึกไว้นะครับยันเบี้ยที่กอ4อาจารย์เบิ้มลำเลียงเม็ดนะครับขึ้นไปฉอ6อาจารย์บุญสืบนะครับนำขุนขึ้นคอ2อาจารย์เบิ้มขึ้นขุนนะครับฉอ7อาจารย์บุญสืบนำเรือที่ก1นะครับมาใช้งานที่งอ1อาจารย์เบิ้มนะครับเดินเรือถอยมาที่ก7ผูกม้านะครับในแนวนอนนะครับ อาจารย์บุญสืบนะครับเดินม้าลงไปที่ฉอ1เตรียมขึ้นมาชอช้าง3ครับ อาจารย์เบิ้มนำเรือนะครับออกคลองที่ชอ8อาจารย์บุญสืบนำม้านะครับขึ้นมาที่ชอช้าง3อาจารย์เบิ้มนำม้านะครับขึ้นไปที่ก6อาจารย์บุญสืบนะครับนำเรือยอ1มาฉอ1กดต่อขุน จังหวะนี้นะครับอาจารย์เบิ้มตัดสินใจถอยโคนนะครับลงมาที่งอ6อาจารย์บุญสืบไม่รอช้านะครับทะยานม้าบุกขึ้นมาคร่อมโจมตีเบี้ยนะครับกับเบี้ยที่ฉอ5ของหมากแดงทันที จังหวะนี้สวยงามมากๆนะครับ หมากขาวได้เปรียบทันทีจังหวะนี้ อาจารย์เบิ้มนะครับเดินเรือมาผูกเบี้ย อาจารย์บุญสืบตัดสินใจใช้ม้าแลก เบี้ยกับโคนนะครับ อาจารย์เบิ้มใช้โคนกินตัดม้า อาจารย์บุญสืบใช้ม้านะครับกินเข้ามา ในจังหวะนี้นะครับอาจารย์เบิ้มตัดสินใจเดินขุนนะครับขึ้นไปผูกโคนแล้วก็ไล่ม้า อาจารย์บุญสืบตัดสินใจใช้ม้านะครับกินเบี้ยคว่ำไล่เรือ อาจารย์เบิ้มหลบเรือนะครับจับกินม้าม้าถอยนะครับไปที่ชอช้าง4อาจารย์เบิ้มใช้เรือนะครับกินเบี้ยที่ยอ3จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบนะครับลำเลียงโคนขึ้นมาที่ตาจอ4อาจารย์เบิ้มนำม้านะครับที่ก6ขึ้นมาค5อาจารย์บุญสืบเดินเรือไปที่ยอ1นะครับแลกเรือของหมากแดง หมากแดงนะครับหลบเรือไม่ได้จำเป็นต้องแลกนะครับ อาจารย์บุญสืบใช้เรือกิน และได้ยึดคลองนะครับ จังหวะนี้อาจารย์เบิ้มนะครับถอยเรือมาที่คอ8อาจารย์บุญสืบนะครับนำเรือมาที่ยอ5อาจารย์เบิ้มนำเรือนะครับมาจับกินม้าที่ตาชอ8อาจารย์บุญสืบลำเลียงโคนนะครับขึ้นมาตีรุก อาจารย์เบิ้มตัดสินใจหลบขุนนะครับลงมาที่จอ7อาจารย์บุญสืบนะครับใช้เรือตีรุก ในจังหวะนี้ถ้าหากใช้เรือปิดจะไม่ดีนะครับจะถูกโคนกินเม็ดรุกและเรือนะครับจะเสียฟรี อาจารย์เบิ้มนะครับตัดสินใจหลบขุนมาที่จอ8อาจารย์บุญสืบลำเลียงโคนนะครับบุกขึ้นมาไล่ม้า อาจารย์เบิ้มนะครับถอยเม็ดมาตั้งรับ อาจารย์บุญสืบตัดสินใจใช้โคนกินตัดม้านะครับ ที่ตาคอ5อาจารย์เบิ้มใช้ม้ากินขึ้นไป สถานการณ์หมากตอนนี้เป็นหมากขาวที่ได้เปรียบเบี้ย1ตัวนะครับและตำแหน่งการยืน อาจารย์บุญสืบนะครับดึงเรือนะครับถอยลงไปที่ยอ2ป้องกันตารุกนะครับ อาจารย์เบิ้มนำเรือมาฉอ8จับกินโคน อาจารย์บุญสืบเดินเรือนะครับมาที่ยอ5ผูกโคนไว้ อาจารย์เบิ้มนำเรือนะครับมาที่ชอช้าง8อาจารย์บุญสืบนะครับเดินเรือยอ4ผูกม้า อาจารย์เบิ้มนำเรือมาใหม่นะครับที่ฉอ8จังหวะนี้อาจารย์บุญสืบตัดสินใจเดินเบี้ยนะครับขึ้นมาผูกโคน และในตานี้นะครับผมอาจารย์เบิ้มนะครับตัดสินใจเดินโคนนะครับขึ้นไปที่งอ5เสี่ยงเล่นนะครับ เพื่อที่จะแลก กับหมากขาวนะครับถ้าหากหมากขาวใช้เบี้ยจอ4กินโคนของหมากขาวจะขาดนะครับ เรามาดูวิธีการตั้งรับของท่านอาจารย์บุญสืบนะครับ อาจารย์บุญสืบตัดสินใจใช้เบี้ยที่คอ4นะครับกินตัดโคนเพื่อเอาเปรียบสักหมาก มาดูว่าการเสี่ยงเล่นของอาจารย์เบิ้มนะครับ จะได้ผลหรือไม่นะครับ อาจารย์เบิ้มใช้เบี้ยกินขึ้นไป จังหวะนี้นะครับเบี้ยของแดงโจมตีเบี้ยของหมากขาวที่จอ4อาจารย์บุญสืบนะครับท่านรู้ทันในตานี้นะครับถอยม้าไปที่ฉอ2ไปผูก ถือว่า สถานการณ์หมากขาวได้เปรียบโคน1ตัวนะครับตอนนี้ ถือว่าได้เปรียบถึงชนะเลยนะครับ ดังนั้นแต้มที่หมากแดงนะครับขึ้นโคนไปให้เบี้ยกิน จังหวะเมื่อกี้ พลาดนะครับผม เป็นรองหมากขาวถึงแพ้เลยนะครับ จังหวะนี้อาจารย์เบิ้มนะครับเดินเม็ดขึ้นไปงอ6อาจารย์บุญสืบนะครับมองเห็นว่าหมากแดงมีม้านะครับที่เป็นตัวเก่งคือ ม้าที่คอ5จังหวะนี้จึงเดินม้านะครับมางอ3เพื่อแลก อาจารย์เบิ้มนะครับไม่มีทางเลือกต้องทำอะไรสักอย่างนะครับใช้เบี้ยกินตัดเบี้ยที่จอ4ของหมากขาว อาจารย์บุญสืบใช้ม้านะครับกินแลกม้า ของหมากแดง หมากแดงใช้เม็ดกินนะครับ อาจารย์บุญสืบดึงโคนนะครับไปกินเบี้ยคว่ำ หมากแดงนะครับลำเลียงเม็ดบุกขึ้นไป เป็นรองโคน1ตัวนะครับ อาจารย์บุญสืบดึงโคนนะครับ ลงไปที่งอ3เตรียมขึ้นมาที่คอ4ผูกเบี้ยนะครับจะได้นำขุนมาบุก อาจารย์เบิ้มนะครับนำเม็ดไปที่คอ3อาจารย์บุญสืบนะครับนำโคนขึ้นมาคอ4อาจารย์เบิ้มนำขุนขึ้นไปงอ7อาจารย์บุญสืบนำขุนขึ้นมางอ3อาจารย์เบิ้มนะครับเดินเรือฉอ7กันตารุก อาจารย์บุญสืบนำขุนนะครับบุกขึ้นมาที่ตาจอ4อาจารย์เบิ้มเดินขุนนะครับคอ7อาจารย์บุญสืบนะครับนำเรือขึ้นมาที่ตายอ5จับกินเบี้ยริมของหมากแดงนะครับทำให้จังหวะนี้ท่านอาจารย์เบิ้มนะครับ พิจารณาแล้วไม่สามารถ ป้องกันหมากขาวได้นะครับจึงขอยอมแพ้ไปในตานี้นะครับผมส่งผลให้เกมนี้ท่านอาจารย์บุญสืบหมากขาวเป็นฝ่ายชนะไปได้นะครับผม